เนี่ยค่ะก็คือเป็นพืช เรียกได้ว่าเป็นพืชทะเลทรายก็ได้เลยมั้ง รูปร่างหน้าตามันจะ
ให้
คล้ายๆกับ
เบียร์จ๋าฉันมาแล้วจ้า
ว่านหางจระเข้สวัสดีค่ะ สวัสดีพลพรรคมิตรรักแฟนเบียร์จ๋าทั้งหลายนะคะ กลับมาพบกับน้องฝ้ายและ beerjaa ทีวีกันอีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะเราจะ มาพูดถึงแล้วก็พาทุกคนไปรู้จักกับเหล้าตัวหนึ่งนั่นก็คือเตอร์กีล่าค่ะ ต้องออกเสียงเป็นยังไงวะเทอร์คีเหรอไหนๆก็เราก็ไป search แล้วเนาะก็เอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้ด้วยกันดีกว่า ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้าเทอร์กีล่านะคะ จะขอพูดถึงเหล้าตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเมสคาลกันก่อน นี่ไม่ใช่เมสคาลค่ะ เจ้าเหล้าเมสคาลเนี่ยนะคะก็คือมีถิ่นกำเนิดมาจากเม็กซิโกค่ะ แล้วก็เป็นเหล้าที่ทำมาจากพืชที่ชื่อว่าอากาเว แล้วเมสคาลมันเกี่ยวโยงยังไงกับเทอร์คีล่าใช่ไหมคะ เจ้าเทอร์คีล่านะคะก็ถือว่าเป็นเมสคาลเหมือนกันค่ะ กระบวนการทำยังไง เริ่มจาก jimador นะคะ jimador เนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะที่ เขาเอาไว้เรียก คนที่ทำอาชีพเป็น agave farmer หรือคนที่ออกไปเก็บอากาเว่ค่ะ jimador เขาจะไปเก็บผลอากาเว่โดยที่ตัดใบออกทั้งหมดให้เหลือแต่เจ้าตัวลูกของอากาเว่น่ะหรือที่เขาเรียกว่าปีเนีย ทางโรงเนี่ยเขาจะเอาเจ้าปีเนียหรือผลอากาเว่อันใหญ่ๆเนี้ยไปผ่าครึ่งค่ะ แล้วก็ส่งเข้าตู้อบเตาอบที่มันมีขนาดใหญ่มากๆ เขาก็จะอบไปประมาณวันหนึ่งสองวัน ก็แล้วแต่ว่าแต่ละโรงเขาจะมีกระบวนการทำแบบไหนนะคะ กระบวนการนี้การอบอันนี้เนี่ยมันจะช่วยสร้างให้เจ้าปีเนียเนี่ยมีปริมาณแป้งที่เพิ่มขึ้น แน่นอนค่ะว่าพอแป้งเยอะแล้วนั้นน้ำตาลก็จะเยอะตาม หลังจากที่อบปีเนียเสร็จนะคะเขาก็จะเอาไปเข้าสู่กระบวนการสำคัญค่ะ นั่นก็คือการบด การคั้นน้ำก็คือเอาไอปีเนียครึ่งๆที่แบบเป็นซิกๆใหญ่ๆเนี่ยไป อยู่ในลานกว้างๆแล้วก็มีเครื่องมืออุปกรณ์ก็คือทาโฮน่าค่ะทาโฮน่ามันจะเป็นล้อหินขนาดใหญ่ เขาจะเอาไอ้ล้อหินนั้นอะมาวน บดบดปีเนียให้มันเป็นแบบน้ำอะคือเขาต้องการที่จะได้น้ำจากปีเนียไงเขาบอกว่าการใช้ทาโฮน่ามาบดมาคั้นน้ำมันจะ ให้ได้ความเป็นอโรมาที่เด่นชัดได้ character ได้รสชาติ หลังจากที่เขาใช้เจ้าทาโฮน่า บดอากาเว่ไปแล้วนะคะ มันก็จะได้เป็นกากออกมาใช่ไหมคะ กากเนี่ยเขาก็จะลำเลียงไปเข้าสู่กระบวนการของการบีบอัด เพื่อรีดน้ำให้มันออกมาได้เยอะที่สุดค่ะ เมื่อได้น้ำจากอากาเว่อันนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาเข้าสู่ถัง ferment แล้วก็ใส่ยีสต์ลงไป แล้วก็บ่ม ก็คือหมักต่อไปเป็นเวลาสักประมาณ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงอะไรแบบนี้ เมื่อกระบวนการ ferment เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเอาน้ำแอลกอฮอล์ที่ได้เนี่ยส่งเข้าสู่หม้อกลั่น เขาก็จะกลั่นออกมาจนได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่มีดีกรีแอลกอฮอล์ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกระบวนการต่อไปก็คือการเติมน้ำลงไปเพื่อทำการ dilute หรือเจือจางแอลกอฮอล์ให้มันกลับลงมาอยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ออกมาเป็นเมสคาลค่ะ นี่ไม่ใช่เมสคาลค่ะ เสียงตกล่อง ที่มาของชื่อเทอคีล่านะคะ ก็คือมาจากชื่อเมืองเทอคีล่าค่ะ เทอคีล่าเนี่ยจะต้องใช้อากาเว่เพียงแค่สายพันธุ์เดียวในการทำเท่านั้น นั่นก็คือสายพันธุ์บลูอากาเว่ และที่สำคัญก็คือเขากำหนดไว้ว่าถ้าจะทำเทอคีล่าเนี่ย ถ้าจะเรียกได้ว่าเป็นเทอคีล่าเนี่ยต้องทำมาจากห้าเมืองเท่านั้น นั่นก็คือเมืองฮาริสโก กัวนาคัวโต แล้วก็มิโชกังไนยูอาริต แล้วก็ตามาริปัส ต้องขอโทษนะ ถ้าเกิดออกเสียงผิดไป เจ้าบูอากาเว่นะคะ ที่ใช้ทำเตอร์กีล่าเนี่ย มันเป็นพืช น่าจะอยู่ในหมวดพืชทะเลทรายอะไรพวกนั้นแหละ เพราะว่าด้วยความที่ character ของดินที่เม็กซิโกเนี่ย มันจะเป็นค่อนข้างแบบเป็นทรายๆซะเยอะมากกว่า แล้วก็รูปร่างหน้าตาของมันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะคล้ายๆกับว่านหางจระเข้อะ มันเป็นแบบใบ แหลมๆ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ นะคะ ทางการของเม็กซิโกเนี่ย เขาก็ประกาศออกมาเลยค่ะ ว่าเทอคีล่าเนี่ย เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศเม็กซิโกเท่านั้น ว่ากันว่านะคะ ที่กำหนดไว้ว่าเตอร์กีล่าเนี่ยจะทำได้แค่ห้าเมืองในเม็กซิโก เขาบอกว่าด้วย character ของดินที่ใช้ปลูก blue agave มันทำให้ blue agave เนี่ยมี character มีรสชาติอยู่ในตัวของมันแบบเป็นพิเศษนิดนึงอะไรประมาณนั้น อันนี้ที่ที่ที่ไปหาอ่านมานะคะ เขาว่าอย่างนั้น การที่เราจะไปเก็บเจ้า blue agave มาทำเตอร์กีล่าได้เนี่ยต้องปลูกแล้วใช้เวลาบางทีก็คือ เจ็ด ปีถึง เก้า ปี หรือบางที่ที่ปลูกก็มี สิบสอง ปีก็มีนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าจะได้ลูกของมันมาทำเตอร์กีล่า ทีนี้มาถึงประเภทของเทอร์คิล่ากันบ้างค่ะ ก็คือแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักๆด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อากาเว่ค่ะ ก็แน่นอนตามชื่อเลยก็คือใช้อากาเว่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียวๆ ความหวานที่ได้จากเตอร์กิล่าเนี่ยก็มาจากความหวานของ blue agave ส่วนประเภทที่สองนะคะเขาเรียกว่า Mix to Tequila ค่ะ เขาจะใช้ Blue Agave เพียง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ ถ้าเราได้ดูสารคดีอันหนึ่งที่ชื่อว่า Agave The Spirit of a Nation นะคะ เป็นสารคดีในการทำเตอร์กิล่าแล้วก็เมสคาล เขาบอกไว้ว่าที่มาของประเภท Mix to Tequila เนี่ยมันมาเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เม็กซิโกเนี่ยขาดแคลนเจ้า blue agave มาก แต่เขาต้องทำให้ได้ก็เลยกำหนดว่าเราจะใช้อากาเว่เนี่ยแค่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ใส่น้ำตาลเพิ่มเพื่อให้ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยมันได้ตรงตามที่เขาต้องการนั่นเอง เจ้าเตอร์กีล่าเนี่ยเขาก็มีการแยกหมวดหมู่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีแยกย่อยไปเท่าไหร่บ้าง เตอร์กีล่าประเภทแรกนะคะคือคือเขาจะเรียกว่า blanco หรือ silver ค่ะ อันนี้เนี่ยเขาจะกำหนดระยะเวลาในการบ่มไว้นั่นก็คือ ศูนย์ถึงสอง เดือนเท่านั้น character ของเจ้า blanco นี้มันก็จะเป็นเตอร์กิล่าที่สีค่อนข้างจะใสหน่อย ประเภทที่สองนะคะที่เรียกว่า Joven หรือ Gold Tequila เขาจะเอาตัว silver เนี่ยมา blend กับเตอร์กิล่าที่ผ่านการบ่มมาแล้ว ทั้งสองชนิดนะทั้ง blanco แล้วก็ Joven เนี่ยจะเป็นเตอร์กิล่าที่นิยมนำมาทำค็อกเทลมากที่สุดค่ะ ประเภทที่สามนะคะนั่นก็คือ Reposado ค่ะ ภาษาสเปนเนี่ย Reposado เนี่ยจะแปลว่า rest หรือแปลว่าพักนั่นเอง จริงๆเราใช้คำว่า age ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันมันคือการบ่ม ระยะเวลาในการบ่มเจ้าตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่ตั้งแต่ สอง เดือนถึง หนึ่ง ปีค่ะ ด้วยถังบาเรลที่เป็นชนิด American oak หรือว่า French oak ก็ได้ character ที่ได้เนี่ยมันจะทำให้มีสีที่ทองทองมีกลิ่นจากถังไม้ที่บ่มนั่นแหละ ประเภทที่สี่ค่ะ เขาจะเรียกว่า Añejo ค่ะ ภาษาสเปน Añejo เขาจะแปลว่าโอหรือว่าเก่านั่นเอง แน่นอนว่าประเภทนี้ต้องมีการบ่มนาน เขาก็เลยเรียกว่า extra age ค่ะ ระยะเวลาในการบ่มของเขานะคะ ก็คือ หนึ่ง ปีจนถึง สาม ปีค่ะ แล้วก็ยังมีข้อกำหนดอีกว่า ถังที่จะใช้ในการบ่มเนี่ยจะต้องไม่เกิน หกร้อย ลิตรต่อหนึ่งถังเท่านั้น ประเภทที่ห้านะคะ นั่นก็คือ Extra Añejo ค่ะ แน่นอนว่า Añejo แปลว่า O เพิ่มคำว่า Extra เข้าไปก็จะเป็น Extra O ค่ะ และเขาก็บอกว่าอันเนี้ยมันมันถูกบัญญัติว่าเป็น Ultra Age เพราะว่ามันเป็นขั้นกว่าของ Añejo อีก ประเภทนี้นะคะจะใช้เวลาในการบ่มที่ค่อนข้างนานค่ะ นั่นก็คือ สาม ปีขึ้นไปในถัง oak barrel แล้วก็กำหนดด้วยว่าขนาดถังเนี่ยจะต้องไม่เกิน หกร้อย ลิตร character ที่ได้ของประเภทนี้ก็จะคล้ายๆกับพวกวิสกี้ที่มีความเป็นควันๆ นี่ก็คือ ห้า ประเภทพื้นฐานของเตอร์กิล่านะคะ ถ้าเราต้องการเตอร์กิล่าสักหนึ่งตัว และเราได้ไปเดินเลือกซื้อไปพลิกดูที่ฉลากขวดของเตอร์กิล่าตัวนั้นๆว่ามันมีเขียนอะไรบ้าง ถ้าเป็นตัวที่เขาทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อากาเว่จริงๆเลยนะเนี่ย เขาจะมีเขียนเลยค่ะว่ามันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อากาเว่ เดี๋ยวเราจะ ไปชง มาการิ ต้องเช็คจนแบบ น้ำแข็งเกาะอะ ฮ่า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 ยกไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า <laughs> เดี๋ยวจะหก นี่คือมาการิต้านะ บายบาย บายบาย
ครอบครัวตัวจอวันนี้ขอเสนอ จุ๋มจ๋อมแจ๋ม มีพี่จิ๋มเป็นลางๆอยู่ข้างหลัง ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของเบียร์จ๋าสามารถกดกระดิ่งและก็กด subscribe รอได้เลยนะคะ